นี่คือ tuner
ครับ
เวลาเราตั้งสมมุติเราดูตัว นี่ตัว A
อื
A คือเนี่ยโดเรมีฟาซอลลาเห็นไหมเสียงตรงพอดี
ม
ในกรณีที่เราไม่ดูเข็มมีเสียงให้ดูด้วย
อืมมีเสียงออกมาให้ด้วย ครับ
นะครับบางคนอาจจะขอฟังดีกว่าใช้หูฉะนั้นตัว
ฟังใช้หูฟัง
A ก็คือปั๊มปั๊มเห็นไหมฮะ
อืม
ถ้าเกิดตัวนี้มันต่ำไปหรือสูงไปเราก็ตั้งถ้าเราตั้งหลักทางนี้นะครับถ้าเราตั้งหลักทางฝั่งนี้
ไม้
ก็หมุนทางนี้ถ้าตั้งหลักนี้
อันนี้ใช้ของไทยได้นี่
ใช้ตั้งได้
หมุดไทย
แต่ถ้าเราตั้งฝั่งนี้ต้องใช้หลักนี้นะไม่เหมือนกันนะวิธีการจูนก็คือบิดอย่างนี้นะ
เดี๋ยวกันนะ
สมมุติเราจะตั้งสายนี้ใช่ไหมสายนี้หย่อนแล้วก็บิดอย่างนี้เหมือนขิมทั่วไปแต่พอสมมุติเราตั้งสายนี้หย่อนใช่ไหมเราบิดทางนี้นะ
อืม ครับ อืม
ตรงนี้คลายเป็นขึ้น ตรงนี้แน่นเป็นขึ้น เหมือนขับรถอะ
อ๋อครับครับครับ
เพราะเกลียวมันเกลียวเดียวเกลียวแต่นี่เราฝังเอาไว้อยู่ถ้าเราคลายลงนิดมันจะตึงนะครับส่วนตัวพวกนี้คือหมุดผูกสาย
โอ
ไอ้ตัวที่น็อตลงเนี่ยสมมุติสายนี้ขาดเราคลายน็อตตรงนี้ออกมาแล้วแกะสายใหม่แล้วก็ใส่ลอดช่องให้ดีนะ <laughs> นี่ภูมิปัญญาอยู่
เนี่ยแหละนี่แหละตรงนี้แหละเดี๋ยวกันนะ
คือหมุดแต่ละหมุดเนี่ยหมุดตรงนี้มันก็ลากมาหลักนี้หมุดตรงนี้มันก็ลากมาหลักนี้
ใช่ใช่ใช่
มันมีตัวอย่างดูไม่ยากหรอก
อ๋อ รับทราบละตรงนี้
นะก็คือไอ้พวกหมุดเนี่ยมันจะมาขึ้นหลักนี้
ครับครับ
หมุดตรงนี้จะมาขึ้นหลักนู้น
คือแทนที่จะใช้ตัวน็อต
ตัวหลักเหมือนกัน
ที่ไม่มีเกลียวเราใช้เกลียวทั้งสองอันอืม
ใช่ใช้หมุดเลยมันจะได้ไม่งั้นเราต้องวางนี่6หลักเลย
ครับผม
นะหลักการมันอยู่ตรงนั้น
โอเคตัวนี้ครับ
เนี่ย ตรงนี้ผ่านวิธีการตั้งสายก็ไม่มีอะไรตามนี้
ผมสงสัย tuner นั่นแหละ tuner ต้องเยอะนิดนึง
tuner นี่มันจะมี2 อย่างอันนี้ tuner ก็คือสมมุติถ้าเราเนี่ยทั่วไปอันนี้ยังไม่ขึ้นเสียงไม่มา มันจะขึ้น เราก็ดูถ้ามันขึ้นเกินอย่างเงี้ยก็แสดงว่าเสียงสูงไปก็ต้องคลาย
นี่ครับผม
สมมุติเราตีสักตัวหนึ่งเห็นไหมฮะตรงพอดีเลยเข้าใจยัง
ไม่อยู่ตรงไหนตรงนี้หรือว่า
เนี่ยไมค์อยู่นี่ไงที่เขียนไมค์
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดบางทีเราตี G แล้วมันเลยไปก็แสดงมันสูงไปแล้วก็ต้องคลาย ถ้ามันไม่ถึงตรงกลาง
ให้ขีดอยู่ที่ศูนย์ใช่ไหม
ให้ตรงสีเขียวขึ้น เนี่ย เห็นไหม ฉะนั้นถ้าเขียวขึ้นหรือว่าอยู่ใน
อืม
curve นี้ก็ยังถือว่าไม่เพี้ยน
ครับผม
นะอยู่ใน curve นี้มันไม่จำเป็นต้องเป๊ะเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าเลยมาแล้วจะเป๊ะ
อ่า และปุ่ม
ต่อไปนะครับอันนี้ถ้าเกิดมันอยู่ที่เราตั้งเสียงก่อนนี่เราตั้งเนี่ย A 440
ครับ
หมายความว่านี่คือมาตรฐานของสากล นะครับนี่คือเราฟังเสียงถ้าเราอยากฟังเสียงโดเราก็เลื่อนเอาเนี่ยเห็นไหม เราอยากฟังเสียงโดว่าโดเป็นยังไง แล้วลองเช็คโดนี่คือฟังด้วยหู
อืม
เห็นไหมฮะ
อืม
แต่ว่าให้ตั้งเป็น A ไว้เป็นตัวหลักไว้ นี่ในกรณีที่ฟังเสียงนะครับแค่นั้นเองส่วน
ก็ฟังเสียงลาไว้
เสียงลาเป็นตัวหลักนะครับซึ่งลา มันก็เห็นไหมลาเหมือนกันนะครับต่อมาถ้าเรากดค้างอีกทีก็จะเป็น metronome
ตอนนี้ต้องกดค้างได้ไหม
กดไม่ต้องค้างกดไปอีกทีเป็น metronome สำหรับเวลาเราฝึกเนี่ย
ขึ้นมาสีเขียวครับ
ก็
ตุ๊กติ๊ก
ติ๊กนี่เป็น3 4 2 3 1 2 3 1
ครับผม สองสามสี่
อันนี้เราก็เลื่อนเอาเราจะเป็น4 4หรือเป็นอะไรอันนี้คือตัวจังหวะ
จังหวะ
นะครับถ้าเราเลื่อนอีกก็จะเนี่ย เปลี่ยนค่านะเป็น4 4นี่เป็น38ตรงนี้เดี๋ยวให้คุณสากลอธิบายก็แล้วกันนะฮะเป็นส่วนที่เราแล้วแต่เราจะทำเนี่ย2
ครับ ครับ
4ดนตรีไทยชอบเขียนโน้ต2 4 อย่างเงี้ย3
ครับ
4อันนี้เราตั้ง4 4ก็ได้เหมือนกับเวลาเราฝึกนะ1 2เนี่ยสมมติเราตั้ง เวลาเราฝึกให้เด็กเนี่ยเอา metronome เป็นตัวหลัก1 2 3 4อ่ะตั้งสัก100 1 2 3 4 1 2 แตกต่างมันจะมีเน้น2
อ๋อเสียงแตกต่างกันด้วยนะ
3 4ปั๊ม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 เนี่ย ดนตรีไทยเราขาดคือฝึกกับจังหวะ
เมทรอนอม
เพราะมันเล่นชอบเร่งนะครับอันนี้ฝึก
ครับ
metronome นะหลักการมีอยู่แค่นี้ส่วนอุปกรณ์ช่วยที่มันมีมาให้นะครับนี่ metronome เดี๋ยวค่อยศึกษาเอา ระวังเรื่องถ่าน ผมกลัวว่าคนใช้แล้วชอบทิ้งถ่านไว้อะไรต่ออะไร อันนี้ในกรณีที่ เราจะฝึกของเราเล่นคนเดียวอันนี้เป็นตัวตั้ง เนี่ย สมมติว่าเด็กเขาจะเป่าอยู่เขาอยากมีจังหวะในใจ อันนี้อยู่ตรงไหน
ข้างบน
เราก็จะฟัง metronome คนเดียว
อืม
ในกรณีที่เราไม่ต้องการให้รบกวนใคร ติ๊กตอกติ๊กตอกอยู่ในหูเราคนเดียว ส่วนอันนี้ เราต้องการจะขยายเสียงขิมเราเอาไปใช้ได้เช่นเอาตรงนี้หนีบที่ขิม อันนี้เป็นเข้าแอม
อืม
แทนที่จะใช้ไมค์จับ
ครับ
ใช้ระบบสั่นสะเทือน
ก็กลายเป็น
กลายเป็นไมโครโฟนไปเป็นคลิป
ติด ติดไอ้นี่ไป
แต่ตัวนี้ความหมายของเขาก็คือเอาไว้
ติดอีกว่า
ฟังเสียงมันชัดขึ้น
อืม
เสียงมันสะเทือนเข้านี่เลย
ครับ
แต่ว่าถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้มันก็จะเข้าจากไมค์เพราะบางทีเสียงดังนะ
อย่างนี้ถ้าเราหนีบตัวนี้เสร็จปุ๊บเข้านี่แล้วนี่ยิงออกตู้ไมโครโฟนมันก็กลายเป็นติดปิกอัพได้
จะไปออกตู้ไมโครโฟนทำไมอ๋อเอาออกจากนี่อีกทีนึงก็เหรอ
อืม
ก็ออกจากนี้เลยไม่ดีกว่าเหรอ
ยังไง
ก็นี่ไงก็หาสายต่อนี่เลยนี่
นี่ อ๋อ
จะเข้าถึงนี่ทำไมอ่ะให้มันซ้ำซ้อนใช่ไหมหาสายพ่วงอันนี้แค่นั้นเอง
ใช่ อืม
ให้มันยาวหน่อย
โอเค
แต่ถ้าเกิดจะใช้ตัวนี้ถ้าคุณใช้กับขิมมันไม่ได้นะมันมีหลักเดียวคุณก็มี2ชุดอยู่แล้วนี่มันหนีบคู่เลย
ครับแล้วอีกตัวหนึ่งครับ
เนี่ยก็เหมือนกันมีเหมือนกันเหมือนกัน
เมทานอลอีกตัว อืม
ทั้งสองชุด นั้นเราก็เอามาหนีบคู่หนีบคู่แล้วไปใช้แจ็ครวม นี่หลักของ metronome มีอยู่แค่นี้
ตัวนี้อาจารย์ไม่ได้ติดกาวใช่ไหมวาง
ไม่ติดนะ
ไว้เฉย
มันยกไม่ไหวหรอกครับอย่างนั้นขยับไม่ไหวเพราะแรงตึงมันมหาศาล
ๆใช่ใช่ครับ
ผมบอกขิมเนี่ย1ประเด็นหนึ่งอย่าเอาไว้ในรถ
ครับ
เพราะมันจะแตก2 อย่าตกนะถ้าตกนะมันพร้อมที่จะดีดเลยเพราะมันโอ้โหนึกสภาพมันดึงขนาดไหนกีตาร์มีแค่6เส้นนี่ตั้ง108เส้น
แตก
อาจารย์ต้องเก็บไว้เอง อย่าให้ใครมั่วเครื่อง
เดี๋ยวผมเก็บในรถ
คือพูดง่ายถ้าเราถือเนี่ยแล้วหล่นมือเนี่ยยังถือว่าสะเทือนเลยนะปั้งลงมาเนี่ย มันอาจจะคลายได้เลย ต้องระวังมากคือเป็นของที่เซนซิทีฟพอสมควร และขิมจะมีประมาณลักษณะนี้
เมื่อกี้ผมค้นคว้าผิดใช่ไหมฮะ
ครับ
ตัวนี้กับตัวนี้ไม่ใช่ฟาชาร์ปใช่ไหม
ไม่ใช่ครับดูตรงนี้ฮะเนี่ยฮะนี่มีตัวดำสองตัวเห็นไหมฮะนี่คือโด
นี่ก็โดดแล้ว
นี่มันคือคีย์เปียโนนี่เห็นไหมฮะดำสามตัวเห็นไหม
อ๋
นะดำดำดำ
เห็นไหม
อคีเปโน
สามกับดำสองไงผมมานึกออกเลยอ่ะ
มันคือคีย์เปียโนเห็นไหมฮะ เนี่ยดำมีดำสองตัว
ถ้าไปอย่างนี้กดเหมือน
อืม
หน้าก็คือโดนี่ไงใช่ไหมเนี่ย
เป็นโนได้เลยอ่ะอ่า
เนี่ยนี่ก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
หน้าเหมือนกันนี่ไง คือหลักนี้กับหลักนี้เหมือนกันเลยเพราะมันคู่แปด
แล้วเวลาเราเปลี่ยนสายจะทำให้มันเป็นสีได้ไงครับ
ทาสีสิครับ
อ๋อ
สีเมจิกมีหลายสีจากแก้วสีชมพูมาแต้มก็เรื่องของคุณ
อืม
มันมีขายทั่วๆไปเลยเปลี่ยนสีได้เลยสีชมพูแห่งชัดๆสีขาวสีเขียวใส่เข้าไปเลย
อืม
หรือที่ทาเล็บก็ได้นะฮะ
อื
น้ำยาทาเล็บก็ได้แค่นั้นเอง
ม
มันจะติดแห้งติดนะ
ติดแห้งติดเลย
แล้วจุดตรงนี้หมายถึงอะไรครับ
จุดตรงนี้ก็เหมือนกับคีย์ดำเปียโนเหมือนกันนี่ไงสองจุดเห็นไหมฮะ
ขิงจบ
เนี่ยโด เนี่ยตัวดำสองตัวตัว sharp คือถ้าเป็นเปียโนตัวดำอยู่ตรงนู้น นี่มันเราเรียนในแนวระนาบเลย
โด
โด sharp เห็นไหมตรงนี้มีไฟ หลักการแค่นั้นส่วนตรงจะเข้
เดี๋ยวใครร้องไม่ตรงเสียง
นะครับไม่ใช่ sharp นะจุดพวกนี้บอกให้รู้ว่านี่คือช่อง3ช่อง5ช่อง7ช่อง9ช่อง12เห็นไหม
อืมเหมือนกีตาร์
นี่เหมือนกีตาร์นะฮะไม่ใช่ว่าจุด sharp นะเดี๋ยวคนจะเข้าใจว่านี่จุด sharp ไม่ใช่ ความหมายของ sharp ในระบบเบสก็คือติดกัน ไม่เหมือนกันนะฮะแต่ตรงนี้คือตัว sharp ตัวนี้ไปใช้ไปสักพักมันจะเสียงจะสูงขึ้นก็ค่อยๆปรับทีละตัวนะครับ ลองฟังเสียงเอาเลยเพราะบางทีมันต้องสมมติเราลอง A ลองตี A เห็นไหม ประมาณอย่างนี้
กดซาวนี่ใช่ไหมซาวสตาร์ท
ก็กดซ้ำทีก็มี sound เพื่อจะฟังเสียง
อ๋อซาว สตาร์ท
sound แค่นั้นเองนะเวลาเราจะเช็คเสียงเพราะบางทีเรา
แต่หน้าจบขิงจบนะโอเค
แล้วก็เขียน แค่นี้เหมือนกันนะครับเวลาเราเปิด volume ถ้าเราไปเล่นเนี่ยเปิด volume มาเอาดังเท่าที่เราจะชอบแล้วเราเบาๆเอง
อาจารย์ล่างลองยกรบกวนยก
มีสาย mono มาไหมล่ะผมจะลองเสียบให้ดู
มีแต่ว่าต้องไปตั้งตรงนู้น
ลองสาย mono จะได้ดูว่าเวลามันเสียบอิเล็กทรอนิกส์เป็นยังไง
สายไฟสายเสียง
นี่ถ้าเรามีเอฟเฟกต์กีตาร์เนี่ย distortion เนี่ยใส่ได้เลย
อ๋อ
เล่น
อยู่ข้างบนอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าเราสามารถ
อ๋อ
ไม่เป็นไรผมจิ้มตรงนี้แหละ
ครับ
เล่นเพลงเอลวิส
ครับ
เอาวางตบโต๊ะนั่นก็ได้ครับ
เนี่ยเสียบมาได้เลยนี่เอาถ่านออกไปยังอยู่ไหมยังอยู่
อุ้ยแต่มันเป็นไอ้นี่หมดเลยวะพี่
ถ้ามันไม่มีหัว mono มาก็ไม่ได้
มันจะเป็น
ข้างบนมีหรือเปล่าล่ะอาจารย์
ข้างบนมีเฮ้ยเด็กวิ่งไปเอาเลยสิ
สายแจ็คอะ
หรือว่าจะเชิญอาจารย์ไปข้างบนล่ะ
ฮะ
เอาตรงนี้ดีกว่านะ
เอาตรงนี้แหละ
ฮะ
ตรงนี้มันเย็น
ไม่คือณตรงนี้แค่จะ test ให้ดูว่ามันเล่นยังไง
ครับผมอยากได้ยินเสียงด้วยไง
อ๋ออยากได้ยินเสียงเวลาออกเพราะว่าเวลาเสียงถ้าเราผ่านเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราปรุงแต่งได้
ไออิน อินขึ้นไปเอาสายแจ็คให้กูหน่อยดิ
แค่เราใส่ delay หน่อยอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็จะเพราะอุ้ยจะแค่เสียงเพราะจังเลย
บนห้องกูหลังอ่ะ กูหลังได้ล็อกปะ
ไม่ได้ล็อกเพราะว่ากุญแจไม่มี
สายแจ็คที่เสียบกับคีย์บอร์ดอะ
อันนี้ที่ผมศึกษาเองนี่ถูกไหมไม่รู้
เสียบกับกีตาร์ เนี่ยมาดูอินมาดู
ครับ
อินสายมันจะเป็นอย่างเงี้ย
แอบแอบศึกษาจะได้ถาม
ไม่เป็นไรครับดีครับ
สายมันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าหัวสองหัวเนี่ยมันจะเป็นหัวนี้
ได้ เห็นไหมฮะ นี่เสียงโดนี่เสียงตอนนี้ สียงเลนี่เสียงเสียงลาถูกต้องไหมฮะ
ไม่ถูกครับ
ไม่ถูกใช่ไหม
มันเหมือนกีตาร์ไงฮะที่ผมบอกไง
อืมอืมอืม
กีตาร์มันเป็นอย่างนี้ถ้ามันเป็นกีตาร์คือ E
E
B
E ซอน
ปากกาก็ไม่
ซอน
แล้วก็นี้ก็
คุณหลังไม่ได้
แล้ว
เรลา
เพย์ผมอ่ะ
อันนี้ถ้าเป็นกีตาร์มันคือสาย4
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นแขกปุ๊บมันคือสาย6มันก็จะตัวเดียวกัน
อืม
ตัดสาย4ทิ้งไปตัวบนเพราะว่าเราต้องทำให้มันได้สำเนียงของความเป็นจระเข้ไทยเสียงคู่ 8เขาอยู่
ตัดสายใช่ไหม อืม
ครับ
สายด้วน นี่คือที่แตกต่างกับกีตาร์
อ๋อตัดเสียงนี้ไป
ตัดเสียงเลออกไปให้เป็น E ให้เป็นเสียงสาย6แทน
ตัดเสียงเลย อืม
นะครับฉะนั้นตรงนี้ก็คือคู่4
คล้ายๆคล้ายๆกับเบสห้าสายใช่ไหมฮะ
มัน เบส5สายมันเพิ่มตัว B ครับคนละอย่าง
เจ็บ <laughs> แล้วเหมือนไอ้นั่นยังไงฮะเหมือนอูคูเลเล่ยังไง
เหมือนยังไงก็มันเหมือนกีตาร์ไงฮะ
อื
อูคูเลเล่มันก็เหมือนกีตาร์
ม อืม
อูคูเลเล่มันก็คือตัว A
A
นะนะครับ A
E
E
โด
C แล้วก็ซอนเนี่ย
ซอน ครับ
เพราะกีตาร์ก็เหมือนกันเพราะอูคูเลเล่ก็คือกีตาร์คาดช่องที่ 5ลองนึกดีๆเลยอูคูเลเล่คือกีตาร์คาดช่องที่5ใช้คาโป้เห็นไหม
อื ม อ๋อเหรอครับอืม
ฉะนั้นคนที่จะเล่นอูคูเลเล่ไม่ต้องเลยเอาคาโป้คาดช่อง5เป็นอูคูเลเล่แล้วเข้าใจยัง
อะไรนะ มันอยู่ในวงไอเนี้ยในวงสตริงนั่นแหละ
ครับ
หลักการมีแค่นั้นเอง
อื
คนไม่รู้ว่าโอ้โหคอร์เลเล่ง่ายกว่าจริงๆมันคือของกีตาร์ดีๆนี่เองนะแต่ว่าการตลาดเขาก็ทำมาหลอกว่ามันง่ายกว่า
ม อืม ใช่
มันก็คือบาร์เสร็จเรียบร้อยก็จบแล้ว
อืม
นะในคู่เสียงก็จะเหมือนกันอันนี้ที่ผมบอกผมตั้งเป็นโดเพื่อที่ว่าคุณลักษณะของจระเข้เนี่ยเสียงมันยังเป็นจระเข้อยู่
อืม
ถ้าเราตั้งสูงขึ้นไป2เสียงเสียงมันสูงมากเกินไป
อืม
จนกระทั่งเสียงมันฟังไม่เป็นจระเข้จิตวิญญาณจระเข้หาย
อืม
อันที่2คือ tension จะสูงมากจะตึง แล้วถ้าเราใช้สายเบอร์เล็กมันก็ช่วยได้แต่ว่าเสียงก็ยิ่งไปใหญ่เลย
อืม อ
เราก็จะใช้ลักษณะให้เหมือนของเดิมมากที่สุดมันก็เลยกลายเป็น
ืม
move do ไป นะฮะ
อืมมุกดู
ถ้าเราจะเล่นตัวมีเหมือนเดิมถ้าเราจะคิดอย่างนั้นก็ได้แต่เพียงแต่ว่าเราอย่าลืมว่าตัวมีตัวนี้คือตัวโดนะ เหมือนเราเล่นเปลี่ยนคีย์
อืม แล้วจะสอนเด็กเขาว่ายังไงอะ
สอนเด็กยังไงสอนปกติเลยครับนี่คือโด โดต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะนี่คือโดมันเหมือนแซกโซโฟนนะครับเรานึกหลักง่ายๆ
อืม อืมที่โดอยู่ตรงนี้
ถ้า ใช่ไม่คือมันเหมือนแซกโซโฟนว่าถ้าเราเป่าอัลโต้เนี่ยเราเป่านิ้วทั้งหมดเนี่ย
อืม
นะฮะมันคือเสียง
มุกเอา
E